คิวเทโอปป้ายูทูบเบอร์เกาหลีดัง เที่ยวคำชะโนดเจอดราม่ารุมขายลอตเตอรี่ราคาสุดแรง แจกหมด 30,000 บาท กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้ เมื่อยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีชื่อดังคิวเทโอปป้าได้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุดรธานี พร้อมถ่ายทำคลิปท่องเที่ยวที่แฝงไว้ด้วยความบันเทิง และตั้งใจช่วยเหลือผู้คนในท้องถิ่นตามสไตล์ของเจ้าตัว ซึ่งคลิปดังกล่าวมีช่วงที่เขาเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยอดนิยมอย่างคำชะโนด จุดศูนย์รวมความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะสายมูเตลูที่นิยมมาขอพร ขอเลขเด็ดจากพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าปทุมมา ในระหว่างที่คิวเทเดินเข้าไปยังพื้นที่ของวัดศิริสุทโธ ซึ่งอยู่ในเขตคำชะโนดนั้น ก็ได้มีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนหนึ่งเดินเข้ามาหาเพื่อเสนอขายลอตเตอรี่ โดยมีทั้งแบบชุด 5 ใบและชุด 10 ใบ ที่น่าสนใจคือราคาที่คิวเทได้ยินจากแม่ค้าคือชุด 10 ใบ มีราคาอยู่ที่ 3,900 บาท ซึ่งถือว่าแพงมากเมื่อเทียบกับราคาที่ควรจะเป็น แม้แม่ค้าจะบอกว่าพร้อมลดราคาให้เพราะชุดนี้มีเลข 60 ล้านก็ตาม ส่วน